โอ้
โอ้ กล้วยประมาทวะน่ะ กล้วย แต่ดีกิ๋นอยู่ก้าเนาะ
ดีกิ๋นอยู่
หวานนี่นะ กล้วยอะ นกมันนี่ดิ นกมันมักอย่ากล้วยนี่
ตังในก็ดีกิ๋นอยู่แล้วนี่
ไหนลองมอก่อน เออ ฉันมอเนาะ
มอนี่ ดอกขาวโจ๊ะโละตังใน
เออ มุมเลย มุมเลย เออ ทอดกล้วยก็ตึงล้ำเนาะ มันก๋างเดือนแล้วเนาะ
กล้วย โอ้
เอา ว่าอย่างไร เป๋นหน่วยมั้งกะ เป๋นอย่างนั้น
เขาจะเล่นของใส่ผมกั๋นนี่
เออ ไหนลอ
นี่
เหล็กอะ ก็ว่าอย่าง
ก้านธูปผมแน่วะนี่
เออ แต่คนมีของเนาะ เขาเล่นของใส่ได้
จะเล่นของใส่ผมกั๋นนี่ โอ้ ดู
เออ มีของก้านธูป
ดีกับแป๋งผมไปเข้าอยู่ไหน
แล้วต่อกล้วยนี่ไหนมะ
กล้วยเปิ้นตำนี่
กะ ว่ากล้วยเปิ้นบวงสรวงตะกี้นี่กะ ไหนล่ะ
โอ้ กล้วยตี้เปิ้นบวงสรวงกั๋นนั่นลูก หามาเล่นของว่ะ
แต่เปิ้นเอาธูปปักแล้ว ก้านธูป
ไปละ ไปละ
ยัง
ปิดคลิป